ข้อที่สิบสองครับ วาดรูปมุมมองด้านหน้าด้านข้างและด้านบนและนับจำนวนลูกบาศก์ของรูปทรงต่อไปนี้ซึ่งจะเป็นซึ่งจะเป็นคำถามที่ต่อเนื่องกันไปถึงข้อที่สิบแปดนะครับแล้วก็จะเป็นการจบบทนี้โอเคก็ มีคำสั่งอะไรบ้างวาดรูปด้านหน้าด้านข้างด้านบนแล้วก็นับจำนวนลูกบาศก์ครับโอเคมีทั้งหมดสามคำสั่งก็มาทำกันเลย นะครับผม โอเคเริ่มจากด้านหน้าก่อน ด้านหน้าด้านหน้าคืออันไหนดีด้านหน้าคือ เอ่อด้านหน้าคือ เอาเป็นว่าคนที่บอกอ่าคนที่พูดถึงด้านหน้าไม่ตรงกับพี่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ด้านหน้าด้านหน้าอยู่นี่กันด้านข้างอยู่นี่ แล้วก็ด้านบนอยู่นี่โอเคนะพี่พี่ให้อภัยนะฮะคนที่พูดถึงด้านหน้าไม่ตรงกับพี่นะเพราะว่ามันดูส่วนข้อนี้พูดถึงด้านหน้าไม่ค่อยเคลียร์นะครับ โอเคด้านหน้าก็จะออกเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ ด้านหน้าก็คือมองจากด้านหน้าก็จะเห็นเป็นเห็นแค่หน้านี้กับหน้าสองอันนี้ถูกไหมฮะ นี่คือด้านหน้า แล้วด้านข้างล่ะครับด้านข้างก็จะเห็น อ่าเป็นตัว L ครับ ถูกไหมฮะมองจากด้านข้างเข้าไป เห็นเป็นตัว L นั่นเอง ช้าหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าของ ด้านข้าง และ สุดท้ายด้านบนด้านบน กับด้านหน้าเนี่ยจะเห็นเหมือนกันครับ เนาะก็จะคือเพราะว่าด้านบนก็จะเห็น หน้านี้ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นด้านบนกับด้านหน้าก็จะเห็นเหมือนกันครับผมและ มีลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย ข้อนี้ง่ายๆเลยมีทั้งหมดทั้งหมด ห้าลูกครับ โอเคก็จะจบข้อที่สิบสองครับ มีอย่างนี้นะด้านหน้ากับด้านบนหน้าตาเหมือนกันคือเป็นสามเหลี่ยมติดต่อกันส่วนด้านข้างเป็นตัว L แบบอ่าหันหันหันซ้ายนะครับแล้วก็ลูกบาศก์ทั้งหมดมีห้าลูกครับ
ขอพักทานไอติมแป๊บนะคะ